ช่วงพอเพียงอย่างพ่อก็เพียงพอ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่โรงเรียนวัดธัญญารามราชบำรุง ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ โรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานศึกษาที่มีการเรียนการสอนแบบพัฒนาผู้เรียนด้านเศรษฐกิจพอเพียง เช่น เลี้ยงสัตว์และปลูกพืชผักแบบปลอดสารพิษควบคู่กันไป กับการเรียนพื้นฐานวิชาการที่มีในหลักสูตรปกติค่ะ
โรงเรียนวัดธัญรามราชบำรุงนะครับหน่วยงานได้เข้ามาสนับสนุนขุดบ่อเลี้ยงปลาและได้ดำเนินการเลี้ยงปลาและปลูกไม้ผล ปัจจุบันนี้ก็กำลังพัฒนางานกิจกรรมของการอาหารกลางวันแบบยั่งยืน โดยสามารถนำกิจกรรมที่เรียนจัดให้ไปใช้ที่บ้านได้ช่วยเหลือบิดามารดาประกอบอาชีพเสริมเป็นรายได้
ที่โรงเรียนของเรามีการปลูกผักกางมุ้ง โดยผลผลิตที่ได้ คุณครูก็จะนำส่งเข้าโครงการอาหารกลางวัน พวกเราก็จะได้กินอาหารที่มีประโยชน์และปลอดสารพิษค่ะ
วันนี้ผมนำความรู้ที่โรงเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือกบในกระชัง ผมคอยดูกบในกระชังที่บ้าน และผมคอยดูอาหาร ถ้าเราให้เยอะไปกบอาจจะท้องอืดตายได้ แต่ถ้าเราให้น้อยไปกบก็อาจจะกระโดดกัดกันเองเราจะเสียผลผลิตครับ
ต่อไปนะโรงเรียนของข้าพเจ้าจะดำเนินการพัฒนากิจกรรมให้ดีขึ้นโดยการปลูกผักไฮโดรโปนิกผักไร้ดินนะครับแล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทแห่งการเรียนรู้ให้หน่วยงานอื่นและโรงเรียนอื่นได้เข้าร่วมศึกษานะครับปัจจุบันนี้เราก็ได้เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการอาหารกลางวันระดับจังหวัดสมุทรสาครครับ
นี่แหละค่ะ ความพอเพียงที่ยั่งยืนที่ควรปลูกฝังให้กับเยาวชนของเราค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจกิจกรรมดีๆ ของศูนย์สถานศึกษาพอเพียง หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัฟฟิเชียนซี อีโคโนมี ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ